ผู้นำฝ่ายค้านนัดประชุมแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านสร้างเอกภาพในการทำงานยืนยันทำหน้าที่แบบไม่เกรงใจใครลุยตรวจสอบรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตัวแทนจากพรรคไทยสร้างไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านร่วมประชุมอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อกำหนดเป็นวาระและแผนงานแนวทางในการทำงานร่วมกันเพื่อให้เป็นเอกภาพในการตรวจสอบการดำเนินงานของรัฐบาลโดยภาพรวมและเรื่องอื่นๆที่เป็นนโยบายของรัฐบาลทั้งโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหรือโครงการแลนบริดจ์ นายชัยธวัฒน์กล่าวต่อว่าเราได้มีการพูดคุยถึงการอภิปรายตามมาตรา 151 มาตรา 152 การเปิดญัตติด่วนด้วยวาจาโดยเฉพาะหากการบริหารของรัฐบาลผิดพลาดจำเป็นต้องใช้กลไกของฝ่ายค้านในการทำหน้าที่ และนอกเหนือจากงานในสภาแล้วยังต้องทำงานกับประชาชนด้วยจึงจะมีเวทีพูดคุยพบปะกับประชาชนโดยไม่จำกัดว่าต้องทำในช่วงปิดสมัยประชุมเท่านั้นเช่นปัญหา PM 2.5 ปัญหาที่ดินเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชน